บทนี้ก็จะพูดถึงหลักการสร้างสัมพันธภาพกับเด็กค่ะ หรือว่าหลัก ICARE นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในแต่ละอันนะคะว่าหลักการสร้างสัมพันธภาพกับเด็กหรือว่า ICARE แต่ละตัวคืออะไรนะคะ <coughs> อันแรกคือ interaction ค่ะ คือการร่วมเล่นนะคะ ขออภัยค่ะเสียงแหบ <coughs> อันที่2คือ comfort นะคะ คือท่าทีที่ผ่อนคลายและอ่อนโยนของตัวเรานะคะ ขณะเล่นกับเด็ก และอันที่3คือ adapt ค่ะ adapt คือทักษะการปรับตัวเราค่ะ ปรับให้สอดคล้องกับเด็กแต่ละคนที่มีความแตกต่างของพื้นฐานระบบประสาทที่ไม่เหมือนกันนะคะ และอันที่4คือ response นะคะ คือการตอบสนองให้สอดคล้องกับความรู้สึกและความต้องการของเด็ก ส่วนอันที่5นะคะ คือหลัก encourage คือการให้กำลังใจ และก็ส่งเสริมการเรียนรู้ของเด็กนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในแต่ละรายละเอียดกันนะคะ อันแรกนะคะคือ interaction หรือว่าร่วมเล่น คีย์หลักๆเลยนะคะ เวลาเราไปร่วมเล่นกับเด็กอะค่ะ ตามหลักของการส่งเสริมพัฒนาการอย่างเป็นองค์รวม คือเราเน้นเล่นตามสิ่งที่เด็กสนใจนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยคือการรอและการสังเกตการริเริ่มของเด็ก อันนี้เป็นคีย์ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเราสามารถสังเกตและรอการริเริ่มของเด็กแล้วลงไปร่วมเล่น ตรงนี้มันจะทำให้เราสร้างสัมพันธภาพกับเด็กได้อย่างราบรื่นขึ้นนะคะ ส่วนอันที่2คืออารมณ์ร่วมของเราค่ะ ณ ขณะที่เล่นหรือปฏิสัมพันธ์กับเด็ก อารมณ์ร่วมของเรานะคะที่น่าดึงดูดน่าสนุก ตรงนี้จะทำให้การสร้างสัมพันธภาพก็เป็นไปในบรรยากาศที่อบอุ่นผ่อนคลายได้มากขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูว่าเวลาเราลงไปร่วมเล่นนะคะ สิ่งที่มักพบได้บ่อยเลยนะคะ มี2เรื่องหลักๆนะคะที่เจอได้บ่อย 1 คือเราพยายามเสนอของเล่นให้เด็กค่ะนะคะ ซึ่งการนำเสนอถามว่าผิดไหมก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ แต่สิ่งที่ผิดพลาดก็คือเราพยายามนำเสนอโดยที่เราไม่ทันสังเกตเลยค่ะว่าเด็กเขาสนใจไหมนะคะ เขาอยากเล่นไหม เขาชอบมันไหมนะคะ เพราะหลายครั้งเรานำเสนอ แต่กลับกลายเป็นว่าสิ่งที่ได้รับคือเด็กก็ยิ่งชิ่งหนีค่ะ เพราะเขาไม่ได้สนใจของเล่นชิ้นนั้นนะคะ แรงจูงใจในการเล่นในการปฏิสัมพันธ์เราก็จะน้อยลงไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ลองกลับมาทบทวนตัวเองนิดนึงค่ะว่าเราได้ร่วมเล่นตามสิ่งที่เขาสนใจไหม หรือเราพยายามนำเสนอมากเกินไป โดยที่ไม่ได้ดูว่าเขาสนใจหรือเปล่านะคะ ส่วนประเด็นที่2ที่พบได้บ่อยนะคะ คือการควบคุมร่างกายของเด็กค่ะนะคะ ยกตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ เวลา ที่ พ่อแม่เล่นกับลูกค่ะโดยเฉพาะในเด็กที่ค่อนข้างจะแบบ พลังงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางที หลายท่านก็อดไม่ได้ที่จะกำกับร่างกายของเขานะคะแต่ในกลุ่มออทิสติกลองสังเกตดูดีๆนะคะ ถ้าเราจับตัวเขาหรือจับหน้าให้เขามองหน้า สิ่งที่เราทำได้คือได้แค่จับ position ร่างกายของเขาเท่านั้นนะคะแต่เราสังเกตดีๆเราจะไม่เห็นว่าเขาจะไม่มองหน้าเราเลยนะคะเพราะฉะนั้นการกำกับร่างกายของเด็กอันนี้ก็เจอได้บ่อยอะค่ะด้วยความปรารถนาดีแหละค่ะเราอยากให้เขาสนใจเราร่วมเล่นกับเรานะคะแต่อันนี้ก็อยากให้พึงระวังไว้นิดนึงค่ะว่า เรื่องสัมพันธภาพเรื่องปฏิสัมพันธ์ที่เป็นไปในอารมณ์สนุกชอบใจเนี่ยมันบังคับกันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะลองกลับมาทบทวนใน2เรื่องอันนี้ดูนะคะว่าเราเผลอทำบ้างไหมนะคะถ้าเผลอก็ไม่เป็นไรค่ะกลับมาเริ่มต้นที่ร่วมเล่นในสิ่งที่เขาสนใจสังเกตแล้วก็รอเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนอันที่2ค่ะทักษะคอมฟอร์ตหรือผ่อนคลายนะคะทักษะนี้ก็สำคัญมากๆเช่นกันเพราะว่าท่าทีที่ผ่อนคลายที่สงบและอ่อนโยนของเรา ส่งผลกับเด็กนะคะช่วยให้เด็กเองก็ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะเด็กที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวทางความรู้สึกมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย หลักการเลยคือให้เราผ่อนคลายตัวเองนะคะก่อนลงไปเล่นกับเด็กหรือแม้ในขณะที่เราปฏิสัมพันธ์กับเด็กเราอาจจะต้องค่อยๆกลับมา มองตัวเราด้วยเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะเราผ่อนคลายพอไหมนะคะแล้วเราได้ช่วยปลอบโยนเขาไหมเวลาเขารู้สึกอารมณ์ไม่ดีหรือว่ารู้สึกไม่มั่นคงปลอดภัยนะคะตรงนี้สิ่งที่ อยากให้เน้นเลยคือท่าทีของเรานะคะช่วยให้เด็กผ่อนคลายนะคะแล้วก็คอยเป็นที่พึ่งที่ปลอดภัยคอยปลอบโยนให้เขาได้เวลาเขาไม่สบายใจนะคะ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะเพราะเรากับเด็กเวลาปฏิสัมพันธ์กันเราจะส่งพลังงานถึงกันเสมอนะคะ ทีนี้มาดูว่าสิ่งที่พบได้บ่อยอีกเช่นกันค่ะ ก็จะมี2เรื่องหลักๆเลยนะคะคือท่าทีที่เร่งเร้านะคะบางที เราอาจจะตั้งใจเกินไปก็ได้ค่ะมันกลายเป็นว่าเรากลายเป็นไปเร่งเร้าเขาเกินพอดี คำว่าเกินพอดีคือ เร้าเขามากจนเขารู้สึกไม่โอเคแล้วนะคะอันนี้ก็ต้อง ดูที่ความแตกต่างของเด็กแต่ละคนด้วยว่าเด็กแต่ละคนเป็นยังไงนะคะสิ่งที่เจอได้บ่อยสำหรับเด็กที่ขี้กลัวขี้กังวลถ้าเรายิ่งไปเร่งเร้าเขานะคะผลลัพธ์ที่ได้เวลาเราปฏิสัมพันธ์ก็จะอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างดีที่เราคาดหวังนะคะเพราะว่ายิ่งเร้าผลที่เกิดขึ้นคือเด็กก็ยิ่งถอยห่างนะคะเพราะเขากลัวกังวลเพิ่มขึ้นมากกว่าที่ช่วยเขาผ่อนคลายนะคะ <coughs> ส่วนอีก สิ่งที่พบบ่อยอีกด้านหนึ่งคือขั้วตรงข้ามเลยค่ะ คือท่าทีเฉยเมยนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกถึงความสุข อันนี้ก็เข้าใจได้เลยนะคะ เพราะว่า เด็กบางคนที่มีข้อติดขัดค่อนข้างเยอะค่ะ บางทีผู้ดูแลเองก็เหนื่อย ต้องบอกคำนี้เลย อันนี้เข้าใจได้นะคะ แต่อยากจะบอกว่า อารมณ์ของเราก็ส่งผลกับเด็กเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ค่อยๆกลับมาทบทวนค่ะว่าโอเคท่าทีเราเป็นยังไง เร่งเร้ามากเกินไปไหม หรือเฉยเมยเหนื่อยล้าเกินไปหรือเปล่า อันนี้ก็อาจจะต้องกลับมาดูแลตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะ